สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันเช่นเดิมนะครับ กับผมAdminPongเองที่ก็จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ มาแนะนำกันเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความน่าสนใจในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เองเนี่ยผมได้หยิบนำ โน้ตบุ๊ก gaming นะครับอีกหนึ่งรุ่นในตลาดเลยที่ชื่อว่าหลายคนเนี่ยสนใจกัน นะครับ กับ Lenovo IdeaPad Gaming 3i รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ประจำปี 2023 ซึ่ง เขาเพิ่งเปิดตัวไปที่ประเทศจีนเนี่ยไม่นานมานี้เอง แต่ว่าในตลาดโลกยังไม่ได้เปิดตัวนะ แต่เดี๋ยวตามมาแน่นอน มันพอ reference กันได้ สเปคเองนะครับ ก็ใหม่ล่าสุดด้วยตัว Intel Core i73 นะครับ อย่างตัว Core i5 13500H หรือว่า Core i7 13700H นะครับ ตัวการ์ดจอก็เบอร์ใหม่เหมือนกัน RTX 4050 4060 นะครับ กับ ราคานะครับ กับสเปคอื่นๆที่ แน่นอนว่าน่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ในกลุ่มของ ความคุ้มค่านะครับ จากทาง Lenovo ถ้าเป็นรุ่นบนหน่อยก็จะเป็น Legion ถูกไหม Legion 5 อะไรเงี้ยนะครับ Legion Pro Pro 5 Pro 7 ก็ว่าไป แล้วก็จะมี Slim 7 Slim 5 อีกนะว่ากันนะครับ โอเค ระหว่างนี้เพื่อนๆเองก็สามารถกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันได้เช่นเดิมนะครับ สบายสบายสไตล์เพื่อนกันเลย ผมก็จะแบบสลับสับเปลี่ยนโน้ตบุ๊กรุ่นนั้นรุ่นนี้ แบรนด์นู้นแบรนด์นี้แบรนด์นั้นมา หรือว่ารูปแบบการทำของตัวโน้ตบุ๊กที่มันแบบ หลากหลายนะครับทำงานเล่นเกม creator สาย commercial สายองค์กรนะครับ 2 in 1 Intel Evo AMD Advantage ก็ว่าไป แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะเป็น Gaming Notebook ตัวคุ้มค่านะครับ อย่าง IdeaPad Gaming 3i ตัวใหม่ คราวนี้ผมขอ พามาดู ข่าวที่ผมได้เขียนเอาไว้ก่อน แล้วผมเองก็ reference ตามนี้แหละนะครับ พอดีไปเจอที่เว็บจีนมา เว็บจีน ต้นทางคือเว็บจีน แต่ว่าบางทีเว็บฝรั่งก็เขียนมาเหมือนกัน คืออย่างนี้ก่อน ชื่อใน ตลาดประเทศจีนเขาจะใช้ไม่เหมือนกับชื่อตลาดโลกนะครับ ตลาดจีนเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า Geek Pro G5000 ซึ่งอันนี้คือรูปที่เขานำมาโปรโมทแหละ หลักๆแล้วก่อนนะครับ เร็วๆก็คือว่าดีไซน์เหมือนเดิม หน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับ sizing มิติตัวเครื่องอะไรเนี่ย สีสันเหมือนเดิม แต่ว่าแค่ยังไม่เห็นสีขาวเฉยๆ เห็นแค่สีนี้สีเดียว สีดำแล้วกันเนาะ สีดำแซมด้วยสีฟ้าเนี่ย สีเดียว ก็สวยงามตามสไตล์ของ IdeaPad เป็นอย่างดีนะครับ นี่ไง ชื่อของเขา ชื่อว่า GeekPro G5000 นะครับ เอาว่าเราเข้าใจตรงกันแล้วกัน มันคือ IdeaPad Gaming 3 หรือว่า 3i มันก็แล้วแต่สเปคนะครับ ถ้าเป็น Intel ก็จะมี i ห้อยท้ายด้วย คราวนี้ อันนี้คือฟีเจอร์โดยรวมของเขา ส่วนตัวผมเองก็อ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับ แต่ผมพอเดาได้ ถ้ามันมีภาษาอังกฤษนะครับ มาพร้อมกับ Windows 11 นะครับ แน่นอน 11 Home อยู่แล้วนะครับ ตัวใหม่ล่าสุด Office จะมีมาให้นั้น ไม่นี้ไม่แน่ใจนะครับ CPU เป็น Core i7 up to นะครับ 13700H 14 Core 20 thread นะครับ ความเร็วสูงสุด 5.0 GHz ก็เป็น CPU Gen ใหม่ล่าสุด Hybrid Core มี Intel Thread Director ช่วยจัดการ หรือว่าจะมีตัวสเปครอลงมาก็จะเป็น Core i5 13500H นะครับ ได้การ์ดจอนะครับ เป็น RTX 4060 ตัวท็อปสุด 8 GB TGP เนี่ยอยู่ที่ 115 วัตต์ แล้วก็จะมีอีกออปชันหนึ่งก็คือเป็น RTX 4050 เขาคงจะแบบสลับสับไขว้มานะครับ เรื่องของสเปคเนี่ยมันจะเป็น Core i5 4050 Core i5 4060 Core i7 4060 Core i7 4050 อะไรเป็นต้น ราคาก็เริ่มต้นน่าจะประมาณ 30,000 บาท 30,000 กว่าบาท อาจจะไปปลายจนไปถึง 40,000 กว่าบาท แต่คาดว่าไม่น่าจะเกิน 50,000 บาท คาดว่านะครับ มีคีย์บอร์ด True Style ก็คือตามสไตล์ของ Lenovo เขาแหละนะครับ 1.5 มิลลิเมตร แล้วก็พวกฟีเจอร์อื่นๆ มีหน้าจอที่มีการอัปเกรดขึ้นมา คือผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบมาตรฐานไปเลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เฉพาะรุ่นบนนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็น 2560 คูณ 1440 พิกเซล หรือว่า Quad HD นั่นแหละ แต่ว่า ratio เนี่ยก็คือเหมือนเดิมก็คือ 16:9 นะครับ ก็คือดีกับ Full HD แน่นอนนะครับ มี refresh rate อยู่ที่ 165 Hz แล้วก็มีค่าขอบเขตสีนะครับ sRGB 100% ปีที่แล้วในไทยแล้วกันเนาะ IdeaPad Gaming 3i ไม่มีสเปคหน้าจอนี้ ถูกไหมฮะปีนี้อัปเกรดมาเป็นแบบจอเนี่ย ก็คือ CPU แรงขึ้น การ์ดจอแรงขึ้น แล้วก็ยังได้หน้าจอที่มันละเอียดและสวยขึ้น อันนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ เรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับ ก็เป็นพัดลม 2 ตัวนะครับ heat pipe ก็ 3-4 เส้นว่ากันไป ดูดเข้า 2 เป่าออก 4 ก็คาดว่าน่าจะดีตามมาตรฐาน ยังไงผมยังไม่แน่ใจว่าเขามีการอัปเกรดส่วนของระบบระบายความร้อนหรือเปล่านะครับ ต่อมามีการรองรับ PD Charging นะครับ 100 วัตต์นะครับ หรือว่า 140 วัตต์ก็ได้ อันนี้ถือว่าเยอะกว่าชาวบ้านนะในการชาร์จ PD ปกติแล้วเขาได้ประมาณ 100 วัตต์ อย่างมากก็คือ 135 วัตต์ รุ่นปีก่อน ปีนี้เป็น 140 วัตต์นะครับ มีฟังก์ชันบวกปุ่ม Q ก็คือ Q Control เองปรับโหมดได้นะครับ โหมด Auto Quiet Performance นะครับ ก็แล้วแต่ อันนี้ก็ดีเหมือนเดิม มีเรื่องของตัว Storage เป็น SSD M.2 PCIe Gen 4 ความจุ1 TB แต่ก็น่าจะเริ่มต้นเป็น 512 GB แหละนะครับ RAM เป็น DDR5 มีตัว 5,200 MHz ด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นสเปคของ AMD หรือเปล่า ไม่ชัวร์นะ ไม่ชัวร์ ไม่ใช่สิ น่าจะใช่ถ้างั้นอาจจะเป็นการ OC เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า เพราะเขาดอกจันเอาไว้ไง ผมเลยไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น 5,200 ยังไง แต่ default ของ DDR5 เนี่ยมันจะเป็น 4,800 MHz นะครับ ระบบเสียงเป็น Nahimic อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นเท่าที่ทราบมานะครับ แน่นอน คือพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ย ผมยังไม่ชัวร์ในส่วนนี้นะ คือถ้าเราเห็นกันมาจากตัวรุ่นบนๆเนี่ยพวก Legion Series เนาะมันเคยมี Thunderbolt 4 นะครับ แต่ว่าก็เอาออกไป ในปีนี้ครั้งนี้ IdeaPad Gaming 3i เนี่ย จะโดน Thunderbolt 4 ออกไปหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่แน่ใจ แต่พอร์ตอื่นๆก็ยังครบครันเหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็น form factor เดิมนะครับ หน้าตาเหมือนเดิม พอร์ตด้านซ้ายด้านขวาและก็ด้านหลังอันนี้ก็สามารถคิดว่าก็คือ reference กับ IdeaPad รุ่นปีก่อนได้เลยเรื่องของดีไซน์ภายนอกนะครับ นี่คือหน้าจอถือว่าจอก็ดีขึ้นแหละนะครับ มี G-Sync ด้วยเหรอ มีฟังก์ชันบวกปุ่ม R ก็คือสามารถปรับ refresh rate ได้นะครับ มีชัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับที่เว็บแคม แต่เว็บแคมผมไม่แน่ใจว่าจะอัปเกรดเป็น Full HD หรือเปล่านะครับ ยังไม่ชัวร์ พยายามหาข้อมูลเนี่ยในต่างประเทศที่เป็นภาษาอื่นนี่นะ อันนี้ภาษารัสเซียปะนะครับแต่ก็เท่าที่อ่านได้อ่านออกแล้วก็แปลเอาได้นะครับ คือใช้ Google Translate บางอย่างแหละก็เรียกว่าจะพยายามนำข้อมูลมาฝากกัน แล้วก็ราคานี่แหละนะครับ ก็คือถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วมันก็ประมาณเริ่มต้นประมาณ 3,000 กว่าบาทใน40,000 30,000 กว่าบาท 40,000 กว่าบาทนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอข้อมูลในไทยแบบ Official อีกทีหนึ่ง แล้วก็นี่คือซีรีส์ของเขาแหละ ผมพามาแวะดูนิดนึง ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเห็นไหม Geek Pro G5000 เนี่ยจะเป็น IdeaPad Gaming นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Legion เนี่ย Legion มันจะเป็นตัว 7 เขาเรียกว่า Y 7000P Y 9000P Y 9000X Y 9000K ผมเข้าใจว่า Y 7000P เนี่ยจะเป็น Legion 5 ถูกไหมLegion 5 Legion 5i นะครับ ถ้าเป็น 9000P เนี่ย ก็จะเป็นLegion Pro 5 Pro 5 นะครับ แล้วก็จะมี 9000X เนี่ยเขาจะว่าเป็น Legion Pro Slim ตัวใหม่นะครับ Pro Slim 7 ประมาณนี้ หรือว่า Pro Slim 5 เนี่ยนะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจจริงๆนะครับผมอ่านไม่ออกเหมือนกันในส่วนนี้ แล้วก็จะมีตัวท็อปสุดก็จะเป็นตัว อาจจะเป็นตัว Pro 7 นะครับ ไว้รอดูทีหนึ่ง นะครับ คราวนี้ มีข้อมูลที่มันน่าสนใจเกี่ยวกับตัวการ์ดจอแล้วกันเนาะขอเริ่มจากตัว 4050 ก่อนนะครับ แน่นอน 95 วัตต์ TGP นะครับ ก็คือถือว่าค่อนข้างสูงนะ มี DLSS 3 นะครับ มี RAM 6 GB ภายใน มีชุดตัวฮาร์ดแวร์นะครับ AV1 นะครับ ถอดรหัสวิดีโอที่ดีเลย ในยุคนี้ อันนี้คือคะแนนนะครับ 4050 3D Mark Time Spy 8,650 ด้วยกำลังไฟ 95 วัตต์ อย่างที่เขาได้บอกเอาไว้คือ กำลังไฟประมาณนี้โอเคแล้วกับคะแนนที่มันได้มา สัมพันธ์กับเรื่องของระบบ ระบายความร้อนในรวมนะครับ อีกอันหนึ่ง จะเป็น 4060 นะครับ ก็ TGP 115 วัตต์ ก็คือสูงกว่าแหละ 20 วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ RAM 8 GB นะครับ AV1 แล้วก็เมื่อดูคะแนนและ ก็จะสูงกว่าตัวเมื่อกี้นี้นะครับ อยู่ที่ 1481 คะแนน ก็ถือว่า ก็แรงแหละ ก็ถ้าเทียบตัวต่อตัวเนาะ3050 กับ 4050 ก็แรงขึ้นเยอะ 3060 ก็เหมือนกัน เทียบกับ 4060 ก็จะแรงขึ้นอีกหนึ่ง ระดับเลยทีเดียวนะครับ ส่วน จะมี Must Switch หรือไม่นั้นผมยังไม่แน่ใจ อันนี้ว่ากันตามตรงนะครับ แล้วก็ เมื่อมาขายไทย คิดว่าก็จะ มาพร้อมกับการรับประกันนะครับ 3 ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านเหมือนเดิม เป็นเรียกว่าอะไร Lenovo Premium Care นะครับ และการรับประกัน 1 ปีแรกเนี่ยก็คือจะมีอุบัติเหตุด้วยเคลมได้แบบ 100% เลย ยังไงรอรู้อีกทีว่าราคา ขายไทยจะเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่า มันจะคงมาประมาณนี้ ผมเดานะครับ คาดการณ์ ขออนุญาตขยายไหนๆก็ทำไปแล้วนะครับ เนี่ยที่บอกว่าตัวเริ่มต้นมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็อาจจะเป็น Core i5 มา 1350H นะครับ การ์ดจอก็จะเป็น RTX 4050 นะครับอ้าวลืมพิมพ์ RTX ช่างมันเถอะ RAM 8 กิก ติดมาแล้ว 1 ตัว อัปเกรดได้ 1 ตัวเลย ส่วนตัวหน้าจอถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็จะเป็นแบบ Full HD IPS 115 Hz นะครับ ส่วนตัว Storage ก็จะเป็น SSD Gen 4 512 กิกแต่ก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 ตัวด้วย Windows 11 Home อันนี้อยู่แล้ว ประกันก็ 3 ปี 1 ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุนะครับ ส่วนอีกสเปคหนึ่งจะเป็นตัวแบบตัวบนกว่านะครับ อันนี้ก็คาดการณ์เนาะนะครับ เป็น i7 1370H นะครับ การ์ดจอเป็น RTX 4060 RAM 16 กิกนะครับ หน้าจอเป็น Quad HD 115 Hz นะครับ SSD ก็ 512 กิกนะครับ ราคาก็อาจจะแบบ 49,000 หรือเปล่า ผมพยายามแบบภาวนาด้วยเอาใจช่วยนะว่าจะให้มันเกิน 50,000 เลย ไม่เกิน 50,000 นี่กำลังสวย ไอ้ 50,000 เนี่ยเก็บไว้ใช้กับ Lenovo เฮ้ย Legion 5 เถอะนะครับ โอเค โดยรวมข่าวข่าวสาร ก็ประมาณนี้เกี่ยวกับ Lenovo IdeaPad Gaming 3i ตัวใหม่ล่าสุดประจำปี 2023 นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันทีหนึ่งว่าเมื่อขายไทยจะ มีการจัดสเปคอย่างไรบ้าง ผมเชื่อว่า Lenovo ไทยเนี่ยเขาจัดสเปคเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ในการตั้งราคาที่มันแบบ น่าสนใจ เรียกว่ามาเมื่อไหร่ตลาดโน้ตบุ๊ก gaming ในกลุ่มของ 3-4 หมื่นเนี่ย สนุกสนานแน่นอนนะครับ ก็เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคอย่างเราแหละที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้ถูกอกถูกใจ ส่วนว่าถ้าใครชอบรุ่นไหนแบรนด์อะไรอันนี้ก็แล้วแต่คน และ Lenovo IdeaPad Gaming 3i ตัวนี้จะเปิดตัวเมื่อไหร่ผมก็คาดว่า ผมพูดแทนใจผมเดาใจคน Lenovo ประเทศไทยนะ เร็วที่สุดเท่าที่เขาทำได้แหละ เพื่อเขาเอง แล้วก็เพื่อเราเองด้วยจะได้แบบจะซื้อแล้วจะดูรุ่นนั้นรุ่นนี้ยังไงนี่นู่นนี่นั่นนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าเป็นการ เล่าข่าวสารให้ฟังกันนะครับไว้มีข้อมูลอัปเดตไงเดี๋ยวเรามาว่ากันว่า มีสเปค Official แล้วในไทยราคาเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของข้อมูลหลักเนี่ยสเปค CPU การ์ดจอ RAM อัปเกรดใหม่ถูกไหมเป็น DDR5 นะครับ หน้าจออัปเกรดใหม่เป็น Quad HD ถือว่าหน้าตาจะเหมือนเดิมแต่ ข้างในเนี่ยมีการอัปเกรดค่อนข้างเยอะเลยลุ้นราคาเดียวว่าจะน่าซื้อแค่ไหน สำหรับ วิดีโอตัวนี้AdminPongคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับรายการ Notebook ทุกวันวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีนะครับ